ห้องอาหาร นอกจากดูดแล้วมันต้องเติมเข้า งานระบบแก๊สมันจะเป็นท่อแรงดัน ระบบมิเตอร์ มิเตอร์แก๊สทั้งหลายเราทำหมด ระบบเครื่องใช้ในครัวเช่นตู้ ตู้ freeze ตู้ chill เครื่องล้างจาน งานประปา น้ำดีน้ำเสีย งานของเราผลงานของเราก็จะเป็นงานสแตนเลสไม่ว่าจะเป็นเตาจีน เตาไทย เตายุโรป เราทำหมด อั้งโลกอั้งโล่ทำหมดเลยครับ งานท่อแก๊สมิเตอร์ เครื่องใช้ต่างๆ ด้านภาพสุดท้ายด้านที่สี่นั่นคือเครื่องล้างจาน จะมีหลายไซส์หลายขนาด มีทั้งซื้อขาดและเช่าได้ครับ ข้อดีและจุดเด่นของเรา เราออกแบบ ทรี ดี ได้ เรามีทีมดีไซเนอร์ เราขึ้นภาพให้เห็นก่อนจะเข้าติดตั้งงาน เราผลิตติดตั้งได้ตามพื้นที่ เราสามารถวัดและออกผลิตเครื่องเครื่องครัวให้เท่าพื้นที่ได้ เพราะเราผลิตเครื่องครัวเอง เราทำงานได้เร็ว รับประกันคุณภาพ คุมราคาตาม budget ให้ลูกค้าได้ สามารถมาคุยกันก่อน แล้วค่อยขึ้นงาน เราจบงานได้ทั้งติดตั้งผลิตและขอใบอนุญาต อ่า บางทีการทำห้องครัวต้องมีการขอใบอนุญาต มันเป็นการใช้เชื้อเพลิงทั้งหลาย กลุ่มลูกค้าของเราที่เราเคยร่วมงานด้วยครับผม ก็จะเป็นพวกคาเทอิชาบูทุกสาขา เอ วี พี่เก่ง พี่เก่งถนัดอันนี้ผมไปนะครับ ได้ได้ โอเค เอ วี ยากอ่านี่ครับ อันนี้แผ่น และนี่คืองานที่เมืองทองครับผม อันนี้เราร่วมงานกับเขามาแล้วครับ เป้าหมายของเราครับ ลูกค้าที่เราต้องการคือ ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหาร บ้านโรงแรมครัวเรือนทั้งหลายเราทำได้หมด ขอเพียงแค่อยากจะใช้ครัว บริษัททำแฟรนไชส์ครับ โอซาว่าได้นะครับ โอซาว่าได้ครับ โอซาว่ายินดีครับผม อ่า ระบบ safety ในครัวเรือนนะฮะ เช่นพวกระบบท่อแก๊ส อ่า อย่างเช่นที่ผมทำล่าสุดอย่างเงี้ยก็คือเศรษฐศิริเขาลูกค้าจะจะไม่เอาถังแก๊สไว้ในบ้านนะปัจจุบันส่วนมากจะเอาถังแก๊สไว้นอกบ้าน แล้วเดินท่อเดินระบบเข้ามา แล้วมันจะมีระบบตัดแก๊สเซ็นเซอร์แก๊สอัตโนมัติ ห้องอาหารตามโรงแรม ห้องครัวไม่ใช่ห้องห้องครัวตามโรงแรมเรารับทำได้หมด งานซ่อมบำรุง เช่นถ้าเกิดโรงแรมหรือร้านอาหารมีปัญหาเราสามารถเข้าไป service ได้ครับ เปิดประโยคสนทนาอันเนี้ยคือถ้าเกิดเพื่อนๆพี่ๆได้เจอกับนักธุรกิจหรือได้เจอกับคนที่เขาต้องการใช้ระบบห้องครัวห้องอาหารจริงๆนะครับ ก็ให้แนะนำว่ารู้จักคุณการจากบริษัท เจ เอ็ม เอส แต่ผมอยากให้จบปิดท้ายด้วยคำว่า คนนี้เพื่อนผม คนนี้น้องผม คนนี้พี่หนู เพราะมันคือการยกเครดิตของพวกคุณให้ผมไปใช้ ทุกครั้งที่คุณจบคำนี้เขาจะรู้สึกว่าอ่าคุณกองมาให้ผมแล้ว ผมก็รู้สึกว่าอยากให้จบประมาณนี้ ไม่ว่าคุณจะขึ้นกับเขายังไง เดี๋ยวผมจะไปสานต่อเอง แต่จบประมาณนี้ ขึ้นยังไงก็ได้ เดี๋ยวผมช่วยลง ประโยคที่ไม่อยากให้แนะนำเราเลยคือเพื่อนผมทำได้ในราคาถูก เราจะเจอคำว่าราคาถูก แล้วเขาก็จะตั้งเป้ากับผมว่าถูกจริงไหม ไม่อยากให้เขาเซตอย่างนี้ก่อนจะมาเจอเรา เราอยากให้เขารู้สึกว่าเราทำคุ้มกับของที่เขาจะใช้มากกว่า ถ้าเราคิดว่าเขาจะถูกอย่างเดียวจะกลายเป็นว่าผมก็จะต้องหาถูกไปให้เขา ไม่อยากให้เขารู้สึกว่าผมไม่ดี อ่า น้องผมทำเร็วมาก เช่น <laughs> จริงๆแล้วผมอึดนะครับ แต่น้องผมทำเร็วมากนี่คือ มาดูหน้างานให้หน่อยได้ไหม ต้องไปเลยอย่างเงี้ย ผมไม่ถนัด เขาติดตั้งวันนี้ได้ไหม ไม่ถนัด ผมอยากให้ทำให้ผมได้มีเวลาคิดนิดหนึ่งก่อนจะทำ แล้วก็ลองคุยดูก่อน อ่า ไม่ทำไม่เป็นไร อันนี้ผมก็ไม่อยากให้พูดอย่างนี้อีกครับ อยากจะบอกว่าถ้าคุณต้องการหรือเจอคนที่ต้องการใช้จริงๆน่ะ ให้บอกเขาไปเลยว่าถ้าต้องการใช้น้องผมช่วยได้แน่ๆ ถ้าไม่ทำไม่เป็นไรเขาจะรู้สึกว่าเดี๋ยวไม่เป็นไรก็ได้ เดี๋ยวก็ไปหาคนอื่นมาคุยอีก ผมรู้สึกว่าเครดิตมันยังไม่ถึง อยากให้บอกไปเลยว่าคุณการช่วยได้ ความเข้าใจผิด คือพอคิดว่าผมทำระบบครัวขึ้นมาทันทีเนี่ย เขาจะคิดถึงว่า กระทะตะหลิวหม้อถาดทั้งหลายเนี่ย ผมทำหมด จริงๆแล้วผมไม่ได้ทำผู้ผลิตเครื่องครัว เราทำระบบ เราดูแลระบบทั้งหมดครับ ก็จะมีแค่ระบบบางตัวที่เราขึ้นงานได้เลยครับผม อ่ะหมดแล้วเหรอครับ
ครับ
อ่ะไม่เป็นไรครับ ก็นะครับผม แต่ถ้าเกิดถ้ายังเป็นเด็กใหม่อยู่ครับ ก็ยังเขินๆยังขี้อายนะครับผม ผม looking for ผม looking for พวก interior designer ทั้งหมดเลยครับผมที่ต้องการจะทำห้องครัวหรืออะไร ให้ผมไปช่วยปรึกษาก่อนก็ได้ครับว่าอะไรตรงไหนใช้ได้ไหม เตาขนาดเท่าไหร่ อ่า ก็ยังเป็นเด็กใหม่ครับ ก็อยากจะขอเวลาอาจจะต้องเริ่มเริ่ม ผมอาจจะต้องขอวันทูวันกับทุกๆคนนะครับ ก็ยังไม่นี่ค่อยๆปรับค่อยๆเปลี่ยน ก็มีอะไรแนะนำได้ครับ อย่างเช่นมุกพันห้า เมื่อกี้ครับ ได้เลยครับผม ขอบคุณมากเลยครับ